วันดีเลย ลุงขอเกี๊ยวกุ้งที่หนึ่งนะกำลังหิว
ลุงเกี๊ยวกุ้งถ้วยละ250ลุงจะมีเงินจ่ายเหรอ
Lovely Kids Thailand
คุณหนูครับทำไมต้องทำกับผมขนาดนี้ล่ะครับ
เป็นแค่เด็กเสิร์ฟอย่ามาต่อปากต่อคำกับหนู หนูไม่ชอบ อย่าลืมสิ หนูเป็นลูกเจ้าของร้านนะ ให้มันรู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร
ครับคุณหนู
ไปหาผ้ามาถูเรียบร้อยเลย ก่อนที่หนูจะโมโห
ไม่ต้อง
คุณแม่
หนูนั่นแหละ ไปหาผ้ามาถูเอง แล้วเรื่องนี้แม่จะต้องลงโทษ
อะไรนะคะ คุณแม่ลงโทษหนู แล้วไปเข้าข้างเด็กเสิร์ฟ
แม่ไม่ได้เข้าข้างเขา เพราะว่าเขาเป็นเด็กเสิร์ฟหรือลูกของแม่ แต่แม่เข้าข้าง เพราะว่าเขาเป็นคนถูก ส่วนหนูเป็นคนผิด
คุณแม่
คุณออมครับ อย่าไปดุคุณหนูเลยครับ ผมผิดเองครับ
เชอะทำมาเป็นพระเอก
กีตาร์วันนี้ฉันจะให้เธอลาพักร้อน1 วันโดยที่ไม่หักเงิน ส่วนหนูน้องดาว วันนี้หนูจะต้องมาเป็นเด็กเสิร์ฟแทนพี่กีตาร์
คุณแม่ เป็นถึงลูกเจ้าของร้านต้องมาถูพื้นเองเนี่ยนะ
นี่เด็กเสิร์ฟเห็นลูกค้ามาแล้วยังยืนเฉยอีกเหรอ ไม่ต้องหันไปมองใคร เดี๋ยวฉันจะฟ้องเจ้าของร้าน
อ๋อ ใช่ค่ะ หนูเป็นเด็กเสิร์ฟ รับอะไรดีคะ
แล้วที่นี่มีอะไรแนะนำบ้างล่ะ
มีเค้กนมสด เค้กฝอยทอง แล้วก็เค้กชาไทยค่ะ
งั้นฉันเอาเค้กฝอยทอง
แล้วเครื่องดื่มล่ะคะ
เอาแดงโซดาละกัน
ได้ค่ะ รออาหารสักครู่นะคะ
อะไรของเธอ โทรมาทั้งที โทรมาทวงเงินเนี่ยนะ ไม่มีหรอก ทำไมอ่ะ เมื่อวานฉันไปนั่งกินร้านสเต็ก แล้วมันหนักหัวใคร ไม่มี ไม่หนี ไม่จ่าย แค่นี้แหละ
อาหารมาแล้วค่ะ รับอะไรเพิ่มอีกไหมคะ
ยังอ่ะ ถ้ามีแล้วเดี๋ยวเรียก
ค่ะ
หืม เค้กร้านนี้อร่อยดีแฮะ เป็นไงลูก เหนื่อยไหม
เหนื่อยสิคะคุณแม่ เป็นเด็กเสิร์ฟทำไมถึงเหนื่อยขนาดนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าเขาเรื่องไม่ได้ไงล่ะ เขาต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว ทีนี้เข้าใจหรือยังล่ะลูก
เข้าใจแล้วค่ะคุณแม่
ทำไมทำกับฉันแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นคะคุณลูกค้า ดูสิ มันมีเส้นผมในขนมเค้กได้ยังไง เดี๋ยวฉันจะฟ้องร้านนี้
เป็นไปไม่ได้ เธอเอาผมมาใส่ใช่ไหม เดี๋ยวฉันจะแจ้งตำรวจ
ไม่เป็นไรลูก ขอโทษนะคะคุณลูกค้า เดี๋ยวฉันเอาเค้กให้ใหม่ได้ไหมคะ ไม่เอา หนูไม่กิน กินไม่ลงแล้ว เท่าไหร่
200ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณลูกค้า ในเมื่อมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น ร้านเราก็จะไม่คิดเงินค่ะ ดี จะได้ไม่ต้องมีเรื่อง
คุณแม่คะ ทำไมคุณแม่ปล่อยให้เขาไปแบบนี้ล่ะคะ เขาโกงร้านเราไม่ใช่เหรอคะ
แม่รู้แล้ว แต่แม่จะให้หนูดูไว้เป็นบทเรียน คนเราดูกันที่ภายนอกไม่ได้หรอกนะ แต่งตัวดีใช่ว่าจะเป็นคนดี
ค่ะคุณแม่ หนูจะจำไว้นะคะ
อ่ะ อ้าวหนู ร้านเปิดแล้วใช่ไหม
เออ เปิดแล้วค่ะ
วันดีเลย ลุงขอเกี๊ยวกุ้งที่หนึ่งนะกำลังหิว เอาน้ำเปล่าด้วยนะ
ลุง เกี๊ยวกุ้งถ้วยละ250ลุงจะมีเงินจ่ายเหรอ
ไปเถอะนะ ถ้าไม่มีเงินจ่าย เดี๋ยวลุงก็ล้างจานให้ ไป อืม
น้องดาว ทำอะไรลูก
หนูกำลังดูคุณลุงค่ะคุณแม่ กลัวเขาเอาเส้นผมมาใส่ในอาหาร
ทำไมหนูคิดว่าเขาจะทำแบบนั้นล่ะลูก
ขนาดคนเมื่อกี้เขาแต่งตัวดีเขายังทำ แล้วลุงคนนี้เขาแต่งตัวแบบนี้ ทำไมเขาจะไม่ทำล่ะคะคุณแม่
โถเอ้ยน้องดาว ตามแม่มานี่
เอ้าคุณน้อง
คุณลุงคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าลูก
เอ้า สวัสดีคุณลุงเขาสิลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณแม่รู้จักด้วยเหรอคะ
รู้จักสิลูก คุณลุงประเสริฐเขาเป็นประธานบริษัทวีคิดสมายที่อยู่หน้าร้านเราไงลูก
เท่าไหร่ล่ะหนูออม
มีอะไรบ้างเหรอน้องดาว
ทั้งหมด 250 ค่ะ
โอเคจ้ะ ไม่ต้องทอนนะ
แบงค์พันไม่ต้องทอนด้วย
คุณลุงเขาเป็นคนรวยลูก
โห ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณแม่
แล้ววันนี้ได้ข้อคิดอะไรบ้างลูก
เราควรเห็นอกเห็นใจผู้อื่น อาชีพพนักงานเสิร์ฟก็มีความสำคัญต่อร้านมากๆ และเราก็ไม่ควรมองคนที่ภายนอก คนที่แต่งตัวดีใช่ว่านิสัยเขาจะดีเสมอไป ส่วนคนที่แต่งตัวไม่ดี จริงๆ แล้วเขาอาจจะเป็นคนที่นิสัยดีก็ได้
เก่งมากลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้น
Lovely Kids Thailand